พระอุโบสถวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร เป็นอาคารยกพื้นฐานสิงห์ หลังคาแบบจีนมีมุกลด2ชั้น ไม่มีช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ หน้าบันตอนบนประดับปูนปั้นรูปเทพพนม4องค์ ล้อมด้วยลายเครือเถา ตอนล่างแบ่งเป็น5ช่อง แต่ละช่องประดับปูนปั้นรูปเต่า วัว สิงห์ พญานาค และไก่ เป็นสัญลักษณ์หมายถึงพระพุทธเจ้า5พระองค์ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปิดทอง ปางมารวิชัย ด้านหลังพระประธานเขียนรูปซุ้มเรือนแก้ว รายล้อมด้วยเทพชุมนุม โดยวาดเทวดานางฟ้าเหาะเหินเดินอากาศ ด้วยกิริยาท่าทางและการถือสิ่งของแตกต่างกันไป โดยเขียนชื่อผู้อุปถัมภ์วัดบนริ้วผ้าขาว ติดอยู่กับเทวดานางฟ้าแต่ละองค์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย